เอ้า ไงนะนาง มันมาแล้ว เฮ้ย กลับบ้านดีๆนะ เฮ้ย แล้วนางเนี่ยบอกว่า นางมีทองให้อีกเยอะนะแต่ว่ามีข้อแม้นะทุกคน ว่าผมเนี่ย ต้อง ทำให้ สวัสดีครับพบกับผมหนุ่ม เจ็ทเข้ อีกแล้วนะทุกคนวันนี้ผมก็จะเข้ามา หาแม่นางลับแลอีกเช่นเคยนะทุกคนนะก็เข้ามาตรงป่าหน้าผาตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมก็คิดถึงนางแล้วนะก็เราก็ไม่ได้เข้ามาหานาง ก็สักพักหนึ่งแล้วนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้บริเวณตรงนี้ฝนตกหนักมากเลยนะทุกคนนะ เราก็เลยจะเข้ามาไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ย ก็จะเข้าไปหานาง ตรงนู้นเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวจะขึ้นไป เดินทางไป เพื่อที่จะไปรอแล้วก็ไปตะโกนเรียกนางนะไม่รู้ว่านาง แกเนี่ย จะยอมออกมาหาผมหรือเปล่านะทุกคน วันนี้เราผมก็ได้ตัดผมตัดหนวดเสริมรอ ตามที่พี่ๆ เอฟ ซี ได้บอกผมนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ารอหรือเปล่านะแต่ว่าเหมือนจะหน้าบานๆหน่อยนะทุกคนนะ พอเวลาไม่มีผมอยู่บนหัว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าผาที่เรา ได้คุ้นเคยนะทุกคนก็ จะประมาณนี้เลยนะ หลังที่ว่า ฝนตกไปแล้วเนี่ย บรรยากาศสวยงามเช่นเคยทุกคน โอ้ สวยงามมากเลยนะทุกคนนะ จริงๆช่วงนี้น่าจะต้องมีเห็ดแล้วนะทุกคนแต่ว่า ผมเข้ามาตรงเนี้ย หลายรอบแล้วนะเราไม่ยังไม่เจอกับเห็ดโคนเลยนะ ผมก็เข้ามาหาแม่นางลับแลบ่อยนะ จริงๆมันต้องมีเห็ดโคนแล้วนะ ช่วงนี้นะเห็ดโคนกำลังออกดีเลยนะทุกคน แต่ว่าทำไมเราถึงยัง ไม่เจอนะ แต่ความเชื่อของคนหาเห็ดนะเขาว่า เห็ดเนี่ย จะต้องแบบว่า เป็นเจ้าของ จะเป็นเป็นเจ้าของเท่านั้นถึงจะต้องเจออะไรสักอย่างไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน หมายถึงว่ายังไงอ่ะ คือว่าคนที่ คนที่ คาดว่าเป็นเจ้าของเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เจอมันนะทุกคน อย่างผมเนี่ย ยังไม่เคยได้ เจอแบบเป็นดงใหญ่ๆสักที อย่างมากก็จะ เจอดอกสองดอกนะทุกคนนะ ไม่เคยได้เจอหมู่ใหญ่แบบ หมู่ใหญ่ๆเลยนะทุกคน แต่ชาวบ้านแถวเนี้ยเขามาเจอบริเวณตรงเนี้ยหมู่ใหญ่มาก ไม่เคยเจอหมู่ใหญ่กับเขาสักที นี่ทุกคนดูบริเวณข้างบนนี้ดิ ป่าอุดมสมบูรณ์จัดเลยนะ เวลาหลังฝนตกไปแล้วเนี่ยคือ ป่ามันจะชื้นนะทุกคนแล้วยุงเยอะ แล้วก็ สมบูรณ์มากๆเลยนะทุกคนนะ ป่ามันจะ แบบว่า ไงอะ ดิบชื้น สุดๆไปเลยนะทุกคน นี่นะทุกคนผมก็ได้เข้ามาถึง ตรงปากถ้ำของ ของ แม่นางเมืองลับแลแล้วนะทุกคน โอ้แล้วเวลาบรรยากาศฝนตกไปแล้วเนี่ย สวยงามมากเลยนะฮะ ทุกคนดูดิว่าตรงนู้นเนี่ย ตรงนู้นนะทุกคนว่าเหมือนจะ มีถ้ำนะทุกคนนะ แต่เรายังไม่เคยลองเข้าไปเลยนะ เพราะว่าเราจะมาเจอ ประตู มิติของแม่นางอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ นี่นะบริเวณที่ผมได้ ก่อกองไฟนะ ไม่รู้ว่าแม่นางจะคิดถึงผมหรือเปล่านะแต่ว่าผมเนี่ยคิดถึงแม่นางสุดหัวใจเลยนะ แม่นางจ๋า ฉันมาแล้วจ้า หนุ่มหนุ่มสุดหล่อมาแล้วจ้า เอาแยะ แล้วก็ไปแนวเวลงตัวเองแล้วนะพวกนะ แม่นาง ฉันมาแล้วจ้า พี่พี่ เอฟ ซี บอกว่าแถวเนี้ยมันมีเลขนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ หาเลขเนี่ย ให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะ เพื่อพี่พี่ เอฟ ซี จะเห็นเลขแล้วก็ เอาไปตีเป็นหวยนะทุกคนนะ ผมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยว พี่พี่ เอฟ ซี ก็ลอง ลองหา ลองอันนี้หาดูนะเดี๋ยวผมจะเป็นกล้อง ให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้หวยก็จะออกแล้วนะทุกคนนะ ก็ พี่พี่ เอฟ ซี ก็หาเอานะ เดี๋ยวผมจะ เป็นกล้องให้ดูนะ แต่ถ้าถูกรางวัลหรืออะไรเนี่ยก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยก็ดีนะทุกคน นี่นะ มันจะมีเลขนะทุกคนนะแต่ว่าเราก็ตีไม่ออกหรอกว่าเป็นเลขอะไร ให้พี่ เอฟ ซี แกดูเอาแล้วกัน แม่นาง หนุ่มมาแล้วจ้า ไม่ได้มานานไม่รู้จะมาออกมาให้เราเห็นหรือเปล่าแล้วเนี่ย แม่นางจ๋า หนุ่มมาแล้วจ้า บรรยากาศสวยงามอีกเช่นเคยนะทุกคน ตรงนี้เป็นป่าสมบูรณ์มากเลยนะ หรือว่าแกจะเห็นกล้องแล้วไม่ยอมออกหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ ตั้งกล้องอีกเช่นเคยนะผมว่าแกน่าจะ เห็นกล้องแล้วก็ ไม่ยอมออกมาหาผมเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราจะ เอากล้องไปซ่อนอีกเช่นเคยนะ นางเนี้ยเห็นกล้องแล้วแบบว่า ไม่ค่อย จะโผล่หน้าให้เราเห็นนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะแอบไว้หลังต้นไม้นะ โอ้ยตอนนี้ยุงเยอะมากเลยนะทุกคนนะ แม่นางจ๋า แม่นางจ๋า แม่นาง ขึ้นมาแล้วจ้า แม่นางจ๋า โอ้ยุงเยอะมากเลยนะทุกคน เอ้า ไงนะนาง เห็นมาแล้ว อุ้ย เห็นละ คิดถึงฉันไหม คิดถึงเราไหม โอเคนั่งก่อน วันนี้ ผมรีบก็เลยไม่ได้เอาเสื้อมา โอเค เป็นไงบ้างสบายดีไหม วันนี้ผมก็ ตัดผมมาด้วยนะ ให้ผมนั่งตรงนี้หรอ อยากนั่งใกล้ๆเหรอ เออ เฮ้ยยุงเยอะ กินอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยทำไมวันนี้ผมสวยจัง ไม่ได้มาหลายวันคิดถึงไหม ฮะ เงียบเลยนะไม่ค่อยพูดเลยนะ เฮ้ยเขินด้วย จับมือด้วย จับมือ อืมยุงเยอะๆนะทุกคน ไม่ได้พกพัดมาด้วย อยากเข้าไปข้างในเนี่ยเข้าไปได้ไหม นี่เราเจอกัน หลายรอบแล้วนะแต่ว่า ทำไมเรายังไม่รู้จักชื่อเลย เราต้องบอกว่าชื่อแม่นางเลย ทำไมเราชื่อแม่นางชื่ออะไรอ่ะ อะไรนะ อ๋อบัวขวัญเหรอ อืมชื่อน่ารักมากเลย บอกอายุได้ป่ะ ไม่บอก ทำไมอ่ะ นางชื่อบัวขวัญนะทุกคน แต่ไม่บอกอายุ ทำไมถึงไม่บอกอายุอ่ะ แต่ก็ได้เห็นหน้าแล้วก็ดีใจแล้ว ร้อนไหม ว่า อะไรอะ เฮ้ย เอาจริงดิ เอาจริงอะ อะไร ให้จริงเหรอ เอาจริงอะ แล้วผมต้องทำไงเนี่ย โอเค ได้แต่ว่า อันนี้ให้ผมใช่ไหม จะกลับแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมไปส่ง กลับบ้านดีๆนะ เฮ้ย นี่ทุกคน ทุกคนแม่นางเนี่ย ให้แหวนผมมานะ ให้แหวนทองด้วยนะทุกคน แล้วนางเนี่ยบอกว่า นางมีทองให้อีกเยอะนะแต่ว่ามีข้อแม้นะทุกคนว่าผมเนี่ย ต้อง ทำให้นางมีลูกนะทุกคน ทีนี้ลางานเข้าเลยนะทุกคน ข้อแม้ของนางไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันนะทุกคนทำให้มีลูกเนี่ย ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะ ก็ ให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์มานะว่าผมต้องทำให้นางมีลูกแบบไหนนะทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต้องทำให้มีลูกนะทุกคนแล้วนางก็ให้แหวนทองมานะนี่แหวนทองนะทุกคน เนี่ยแหวนทองน่าจะสมัยโบราณนะ ดูดิ แต่ว่านางเนี่ยบอกผมว่า ทองเนี่ยมีอีกมากมายนะทุกคน แต่ว่า ต้องทำให้นางมีลูกก่อนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนว่าให้นางมีลูกนะทุกคน ไม่รู้วิธีทำ เหมือนกันนะทุกคน ก็ พ่อพ่อพี่พี่แม่แม่ น้องน้อง เอฟ ซี นะ ก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเลยนะทุกคน ว่าจะทำยังไงให้นางมีลูกนะ เราจะทำแบบไหนนะ เดี๋ยวผมก็จะ ลอง ใช้คำแนะนำของท่านผู้ชมเนี่ย กลับมาใช้กับนางนะทุกคน โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องเดินทางกลับละ เดี๋ยวจะไปคิดวิธีทำให้นางมีลูกกันนะทุกคนนะ ไปทุกคนสวัสดีครับ